ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงร่อนลงแล้วปีนขึ้นไปบนยอดเขาเงียบๆพื้นที่โดยรอบยอดเขาเป็นพื้นที่ราบโล่งในพื้นที่ราบเบื้องล่างปรากฏเงาร่างของคนสิบคนหรืออาจจะมากกว่านั้นแค่ปลายตามองเฉินเซี่ยงก็จำกู่ตงเฉินผู้อาวุโสเม็ดยา และอู่คามิ่งที่อยู่ท่ามกลางคนกลุ่มนั้นได้ดูเหมือนพวกเขากำลังรับมือกับอีกเก้าคนที่เหลือใบหน้าของกู่ตงเฉินเผยให้เห็นถึงความอ่อนล้าแต่ใบหน้าของเขายังเปี่ยมไปด้วยรัศมีอันลึกลับ ผู้อาวุโสเม็ดยาสวมหน้ากากบดบังใบหน้าทำให้เฉินเซี่ยงไม่เห็นอารมณ์ความรู้สึกบนใบหน้าของนางได้ ส่วนตาแก่หัวล้านหวูคามิ่งท่าทางของเขาดูอิดโรยในกลุ่มคนทั้งเก้านั้นมีสามคนมาจากทะเลนิรันดร์ส่วนอีกหก คนที่เหลือคือประมุขนิกายและเหล่าผู้อาวุโสจากนิกายเช่าหวูและนิกายนักสู้แท้จริง เฉินเซี่ยงเคยอ่านเจอในหนังสือบางเล่มและได้เห็นภาพของประมุขนิกายเช่าหวูและนิกายนักสู้แท้จริง ทำให้เฉินเซี่ยงจำพวกมันได้ ประมุขนิกายเช่าหวูคือคนที่ดูอ้วนๆหน่อยชื่อของมันคือเจินอยู่สงทั่วตัวของมันก็มีขนยุบยับเต็มไปหมดยังไม่พอมันยังมีเคราขนาดใหญ่และดวงตาทั้งสองข้างยังเป็นสีเขียวเข้มและดูหน้าขนพองสยองเกล้า ทั้งยังเหมือนลิงกอริลลาอีกด้วยลักษณะท่าทางของมันดูเหมือนกับสัตว์ปีศาจมันกำลังกุมค้อนคู่ยักษ์พลางจ้องมองไปยังกลุ่มของกูตงเฉินประมุขนิกายนักสู้แท้จริงมีลักษณะท่าทางที่ดูสุภาพเรียบร้อยมันชื่อ ถังอี้ชาวมันสวมใส่ชุดคลุมสีขาวธรรมดาธรรมดาและมีกระบี่ยาวอยู่ในมือด้วยความที่มันมีเส้นผมที่ละเอียดอ่อนและเรียบตรงเป็นอย่างมากทำให้ลักษณะของมันดูแตกต่างจากประมุขนิกายเช่าหูอย่างสิ้นเชิงในตอนนี้ เฉินเซี่ยงได้ยินกู่ตงเฉินกล่าวพวกเราก็ต่อสู้กันมานานแล้ว พวกเราจะยังต่อสู้กันต่อไปเช่นนี้หรือพล่ามมากอยู่ได้ ดูเจ้าตอนนี้สิเหนื่อยจะตายอยู่แล้วอีกไม่นานเจ้าก็จะล้มลงไปกองกับพื้นและเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าก็จะพ่ายแพ้ประมุขนิกายเช่าหูเจินจิ่วสงคำรามลั่นเผอะพวกเจ้าก็สู้พลางผลัดกันพลางอีกอย่าง ที่พวกข้ายังเอาตัวรอดได้จนถึงตอนนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเจ้าทุกคนมันไร้ค่าขนาดไหนผู้อาวุโสเม็ดยากล่าวอย่างเย็นชาน้ำเสียงของนางเต็มไปด้วยความเหยียดหยาม ประมุขผู้สุภาพเรียบร้อยแห่งนิกายนักสู้แท้จริงเองก็กล่าวอย่างใจเย็น หากมันยังเป็นเช่นนี้ต่อไปก็กล่าวได้ยากกว่าการต่อสู้จะจบลงเมื่อไหร่ พวกเราจะส่งเพียงสามคนจากฝั่งเราออกไปสู้กับฝั่งเจ้าหนึ่งคน ถ้าเจ้าชนะก็ถือเป็นการพิสูจน์ว่าพวกเจ้าแข็งแกร่งกว่าพวกเรา แล้วพวกเราจะออกไปจากที่นี่ซะ ท่าทางของกูตงเฉินเปลี่ยนเป็นเย็นชา ตอนนี้พวกเขาเหนื่อยมาก ถ้าหากยังสู้หนึ่งต่อสามต่อไป หนทางชนะก็กล่าวได้ว่าแทบไม่มี ศิษย์น้องหญิงศิษย์น้องเราไปกันเถอะ ยังไงซะพวกเราก็ไม่สามารถปกป้องเกราะเต่าทมิฬได้ ผู้อาวุโสเม็ดยาและหวู่ไคหมิงก็เห็นด้วยความกับตัดสินใจของกูตงเฉิน หากยังดึงด้านสู้ต่อพวกเขาทั้งหมดคงได้ทิ้งชีวิตไว้ที่นี่แน่ การที่ทนรับมือกับนิกายยอดนักสู้ นิกายเช่าหูและทะเลนิรันดร์ได้นานขนาดนี้ก็นับว่าดีแล้ว อยากไปเรอะ ไม่มีทาง ชายแก่ที่มาจากทะเลนิรันดร์กล่าวเยาะเย้ย ตอนนี้เฉินเซี่ยงเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า ทะเลนิรันดร์นิกายเช่าหูและนิกายนักสู้แท้จริงร่วมมือกัน ฝั่งของกูตงเฉินเหน็ดเหนื่อยอย่างที่สุด นี่จึงถือเป็นโอกาสอันดีที่จะกำจัดพวกเขา ทั้งอี้เชาและเจินจิ่วสงเองก็มีความคิดชั่วร้ายเช่นนั้นเหมือนกัน พวกมันตั้งใจที่จะลบกูตงเฉินและพรรคพวกออกไปจากโลกใบนี้ เพราะหากพวกเขาหายไป นิกายยอดนักสู้ก็จะเหมือนฝูงแกะที่ไม่มีเจ้าของ และเป็นโอกาสอันดีที่พวกมันจะได้ยึดครองดินแดนยอดนักสู้ จัดการมัน ทั้งอี้เชากล่าวอย่างเย็นชามันและผู้อาวุโสอีกสองคนที่ดูอ่อนแอกว่าได้เข้าจู่โจมบูคามิ่ง ส่วนอีกสามคนจากทะเลนิรันดร์ก็มุ่งเป้าจู่โจมไปที่กูตงเฉิน ผู้อาวุโสเม็ดยาถูกปิดล้อมโดยเจินจิ่วสงและผู้อาวุโสอีกสองคนจากนิกายเช่าหูแล้วทั้งสิบสองคนก็ได้เข้าตะลุมบอลกันพวกเขาทั้งหมดต่างก็เป็นนักสู้ที่ปกครองดินแดนต่างๆในเฉินหวู่แผ่นดินใหญ่ แต่ด้วยความที่ไม่สามารถใช้ปราณได้ พวกเขาจึงได้แต่อาศัยความแข็งแกร่งทางกายของตนเท่านั้น แต่ถึงเป็นเช่นนั้นพวกเขาก็ยังนับว่าแข็งแกร่งมาก เฉินเซี่ยงคาดว่าอย่างน้อยๆคนทั้งสิบสอง คนนั้นน่าจะมีความแข็งแกร่งเทียบได้กับระดับห้าขอบเขตนักสู้แท้จริงเวลายิ่งผ่านไปการต่อสู้ยิ่งดุเดือดขึ้น กูตงเฉินหวูคามิ่งและผู้อาวุโสเม็ดยาต่อสู้แบบหนึ่งต่อสามมันเป็นการต่อสู้ที่หนักหนาสาหัสมาก อู่คามิ่งถูกหมัดเข้าไปอย่างจังถึงสามหมัดชุดคลุมสีดำของผู้อาวุโสเม็ดยาฉีกขาดส่วนกูตงเฉินเฉินก็รับฝ่ามือเข้าไปนับไม่ถ้วนจากสภาพของทั้งสามแล้วดูเหมือนจะทนได้อีกไม่นาน ยิ่งเห็นแบบนั้นเจินจิ่วสงและถังอี้เชายิ่งตื่นเต้นการจู่โจมของพวกมันยิ่งหนักมือและโหดเหี้ยมมากขึ้นทั้งการจู่โจมส่วนมากของพวกมันก็มุ่งเป้าไปที่จุดตายโดยตรง เฉินเซี่ยงโคจรเคล็ดมังกรไว้เพื่อพลางกลิ่นไอของตนเองไว้ก่อนแล้วในยามนี้เขากลับแอบตะโกนขึ้นภายในใจไม่ว่ายังไงข้าก็เป็นอาจารย์อาของพวกเขา สงสัยข้าต้องทำอะไรสักอย่างให้สมกับการเป็นอาจารย์อาของพวกเขาสักหน่อยแล้วร่างเฉินเซี่ยงพลันหายไปจากยอดเขาอย่างไร้ร่องรอยเขาทะยานลงมาจากยอดเขาด้วยความเร็วสูงสุดกระทั่งมาถึงสนามรบที่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย ในยามนี้ผู้อาวุโสเม็ดยาถูกล้อมด้วยนักสู้ทั้งสามคนทำให้นางไม่สามารถต้านทานพวกมันได้นานนักเจินจิ่วสงควงค้อนคู่ยักษ์ของมันฟาดเข้าใส่นางอย่างรวดเร็วนางหลบการจู่โจมของมันได้ หากนางเคลื่อนไหวผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวนางคงได้รับบาดเจ็บสาหัสแน่ผู้อาวุโสจากนิกายเช่าหูคนหนึ่งชักกระบี่ออกมา มันกวัดแกว่งกระบี่ด้วยท่วงท่าซับซ้อนแล้วแทงตรงไปที่อกของผู้อาวุโสเม็ดยา ขณะกระบี่กำลังจะเสียบทะลุอกของนาง จู่ๆ กลิ่นไอปราณอันรุนแรงราวกับอำนาจของมังกรผู้กล้าเหยียดหยามทั้งโลกล่าพลันปกคลุมไปทั่วทั้งสนามรบในจังหวะนั้นสายตาของทุกคนจับจ้องไปที่ด้านข้างของผู้อาวุโสเม็ดยา พวกเขาเห็นเงาร่างของคนหนุ่มถือกระบี่ยักษ์เปล่งประกายรัศมีสีครามระยิบระยับในมือเฉินเซี่ยงยั้งมือเจินจิ่วสงคำรามขึ้นอย่างร้อนรน แต่กระบี่ของเฉินเซี่ยงตวัดฟาดเข้าไปที่เอวของผู้อาวุโสคนนั้นอย่างเลือดเย็นแล้วชายแก่กรีดร้องอย่างน่าสยดสยองคลื่นปราณคมกริบตัดผ่านเอวของมันก่อนที่ร่างของมันจะถูกแยกออกเป็นสองท่อน เฉินเซี่ยงเงื้อกระบี่ขึ้นสูงอีกครั้งก่อนฟาดฟันเข้าใส่เจินจิ่วสงทุกๆคนต่างเห็นท่าทางอันโหดเหี้ยมสุดขั้วของเฉินเซี่ยงปราณสังหารอันมืดมนและเย็นเฉียบทะลักออกมาจากทั่วร่างของเขาปราณแห่งธาตุทั้งห้า ภายในตันเถียนผสานกันอย่างรวดเร็วก่อเกิดเป็นปราณจักรวาลถ่ายเข้าไปในกระบี่ผ่านผลาญมังกรทำให้มันมีอำนาจถล่มฟ้าทลายดินแล้วเฉินเซี่ยงก็ฟาดมันลงมา เจินจิ่วสงยกค้อนคู่ของมันเข้าต้านรับกระบี่อันบ้าคลั่งของเฉินเซี่ยงอย่างสุดแรงเกิดมันรู้สึกได้ถึงน้ำหนักหลายหมื่นจินกดทับลงมากระทั่งเท้าทั้งสองข้างของมันจมลึกลงไปในพื้น ผู้อาวุโสเม็ดยาจ้วงแทงกระบี่ในมือของนางเข้าใส่อกของเจินจิ่วสงอย่างฉับพลันผู้อาวุโสของนิกายเช่าวูอีกคนก็เข้าประชิดเฉินเซี่ยงแล้วแทงกระบี่ของมันเข้าใส่เฉินเซี่ยงจากบนฟ้าระวังด้วย ผู้อาวุโสเม็ดยาตะโกนขึ้นด้วยความตกใจถึงเจินจิ่วสงจะรับมือกับกระบี่ของเฉินเซี่ยงแต่มันยังคนมีความแข็งแกร่งเหลือพอที่จะเหวี่ยงค้อนของมันเข้าใส่ผู้อาวุโสเม็ดยาเพื่อขัดขวางไม่ให้นางเข้าช่วยเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงไม่สามารถจัดการเจินจิ่วสงด้วยการโจมตีเมื่อครู่และยังโดนกระบี่ของผู้อาวุโสอีกคนแทงเข้าใส่แต่ถึงอย่างนั้นกระบี่ของมันกลับไม่สามารถแทงทะลุร่างของเขาได้ เพราะเขามีเกราะเต่าทมิฬคอยป้องกันอยู่ใต้ชั้นผิวหนังประกายแสงสีทองระเบิดออกมาจากหมัดของเฉินเซี่ยงแล้วแปรเปลี่ยนเป็นรัศมีมังกรเฉินเซี่ยงเหวี่ยงหมัดเข้าใส่อกของผู้อาวุโสคนนั้นอย่างรุนแรง เสียงหมัดกระทบอกดังกระหึ่มไปทั่วทั้งเขาผู้อาวุโสคนนั้นแผดเสียงร้องลั่นบนอกของมันปรากฏหลุมขนาดใหญ่แลดูน่าสยดสยองเป็นอย่างมากแค่หมัดเดียว เฉินเซี่ยงกลับสามารถทำให้ผู้อาวุโสจากนิกายเช่าหูบาดเจ็บร้ายแรง เฉินเซี่ยงเบี่ยงตัวหลบค้อนยักษ์ของเจินจิ่วสงที่กำลังฟาดเข้ามาแล้วตวัดกระบี่ตัดหัวของผู้อาวุโสคนเมื่อครู่โลหิตของมันพุ่งทะลักออกจากร่างราวกับน้ำพุ อาบร่างของเจินจิ่วสงจนทำให้ทั่วทั้งตัวของมันอาบชุ่มไปด้วยโลหิตเฉินเซี่ยงสังหารผู้อาวุโสของนิกายเช่าหูไปอีกคนแล้วอีกอย่างพวกมันทั้งสองคนยังเป็นนักสู้ขอบเขตนิพพาน พวกมันแข็งแกร่งสุดขั้วแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าเฉินเซี่ยงในยามนี้พวกมันกลับอ่อนแอราวกับวัชพืช เฉินเซี่ยงถอยมาอยู่ข้างกายผู้อาวุโสเม็ดยาดวงตาของเจินจิ่วสงแดงก่ำมันจ้องมองซากศพที่เรียงรายอยู่บนพื้นทั่วร่างของมันสั่นสะท้านด้วยความโกรธมันหันหน้ามามองเฉินเซี่ยงด้วยสายตาเกรี้ยวกราดเฉินเซี่ยง เจ้ากู่ตงเฉินและหวู่ไคหมิงต่างประหลาดใจที่เฉินเซี่ยงปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่คาดคิดเฉินเซี่ยงสามารถใช้ปราณได้ทั้งยังสามารถสังหารสองผู้อาวุโสจากนิกายเช่าหูได้ภายในหนึ่งลมหายใจ กู่ตงเฉินและอู่ไคหมิงหยุดการต่อสู้แล้วเคลื่อนมาข้างกายผู้อาวุโสเม็ดยาในยามนี้คนจากทะเลนิรันดร์และนิกายนักสู้แท้จริงต่างตกใจกลัวพวกมันมารวมกลุ่มกันเพื่อป้องกันการจู่โจมจากเฉินเซี่ยง พวกมันไม่เข้าใจว่าทำไมเฉินเซี่ยงถึงสามารถใช้ปราณได้ โดยปกติแล้วพวกมันสามารถสังหารเฉินเซี่ยงได้ด้วยนิ้วเพียงนิ้วเดียว แต่ตอนนี้ดูเหมือนเฉินเซี่ยงจะแข็งแกร่งกว่าพวกมันเสียแล้ว เฉินเซี่ยงจ้องมองเจินจิ่วสงอย่างเย็นชา ทั่วร่างของเขาแผ่ปราณสังหารออกมาหนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆกระทั่งแทรกซึมเข้าไปในจิตใจของทุกๆคนทำให้พวกมันหายใจได้ลำบากอีกอย่าง นี่ยังเป็นครั้งแรกที่พวกมันคาดไม่ถึงว่าเฉินเซี่ยงจะแข็งแกร่งขนาดนี้ เฉินเซี่ยงกามกระบี่ครามผลาญมังกรแน่น เมื่อหนึ่งหมื่นปีที่แล้วหวังเจียนเทียนอาจารย์ของเขาได้สังหารประมุขนิกายเช่าหวู่ และในวันนี้เขาก็มีโอกาสสังหารประมุขคนใหม่ของนิกายเช่าหวู่ด้วยเช่นกัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ